สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องของสมบัติตามตารางธาตุกันค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะของบทโครงสร้างอะตอมและสมบัติตามตารางธาตุในวิชาเคมีค่ะ จากที่นักศึกษาทราบอยู่แล้วนะคะว่าตารางธาตุเนี่ยจะแบ่งเป็นคาบและหมู่นะคะคราวนี้เวลาเราเรียนเรื่องสมบัติของธาตุเนี่ยนะคะในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเรียนเป็นลักษณะของแนวโน้มของสมบัติของเขาตามตารางธาตุนะคะเรามาเริ่มที่รัศมีอะตอมค่ะนะคะรัศมีอะตอมเนี่ยนะคะโดยปกติแล้วจะแปรผกผันกับแรงดึงดูดระหว่างโปรตอนกับอิเล็กตรอนค่ะ แรงดูดระหว่างโปรตอนกับอิเล็กตรอนนะคะรัศมีของอะตอมนะคะเราสามารถคำนวณได้ง่ายๆค่ะจาก ครึ่งหนึ่งนะคะของความยาวพันธะนะคะระหว่างอะตอมกับอะตอมค่ะ ในการพิจารณารัศมีของอะตอมนะคะเรามาเริ่มจาก หมู่ก่อนนะคะถ้าเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกันค่ะเราจะพบว่ารัศมีของอะตอมค่ะจะเพิ่มขึ้นนะคะจะเพิ่มขึ้นจากบนลงล่างนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าจำนวนคาบสูงสูงนะคะแสดงว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมีวงโคจรที่จำนวนมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีรัศมีของอะตอมหรือก็มีขนาดใหญ่กว่านะคะแต่ถ้าเกิดเราพิจารณาตามคาบนะคะพิจารณาตามคาบเราจะพบว่ารัศมีของอะตอมจะลดลงจากซ้ายไปขวาพูดง่ายก็คือทางซ้ายจะมีขนาดใหญ่ ทางขวาจะมีขนาดเล็กถ้าพิจารณาตามคาบนะคะแน่นอนพอมันอยู่ชั้นเดียวกันเนี่ยจำนวนวงโคจรเท่ากันเพราะฉะนั้นเราดูที่จำนวนวงโคจรไม่ได้ละนะคะตอนนี้เรามาดูที่โปรตอนกับอิเล็กตรอนค่ะครูยกตัวอย่างนะคะเช่น ลิเธียมค่ะ อ่าลิเธียมนะคะลิเธียมเนี่ยจำนวนอิเล็กตรอนสามตัวโปรตอนสามตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะดูดกันได้ประมาณหนึ่งนะคะในขณะเดียวกันฝั่งนี้เลยค่ะฟลูออรีนค่ะฟลูออรีนฟลูออรีนอิเล็กตรอนเก้าตัวโปรตอนเก้าตัวเพราะฉะนั้นแน่นอนมันจะดูดกันได้เยอะกว่าก็มีขนาดเล็กกว่านั่นเองนะคะ ในกรณีที่เป็นรัศมีของไอออนค่ะ เรามาพิจารณาทีละตัวนะคะไอออนบวกเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วไอออนบวกคือเสียอิเล็กตรอนออกไปเพราะฉะนั้นค่ะในการเสียอิเล็กตรอนค่ะอิเล็กตรอนที่เสียไปคืออิเล็กตรอนที่อยู่ชั้นนอกสุดนะคะก็คือวาเลนซ์อิเล็กตรอนเพราะฉะนั้นการเสียอิเล็กตรอนทำให้ จำนวนชั้นวงโคจรน้อยลงนั่นหมายความว่าไอออนบวกก็จะมีขนาดเล็กกว่า อะตอมนั่นเองนะคะ ในกรณีถ้าเป็นไอออนลบค่ะไอออนลบเนี่ยเป็นการรับอิเล็กตรอนเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นในการรับอิเล็กตรอนเข้ามาค่ะจำนวนอิเล็กตรอนมากขึ้นค่ะแต่ประจุบวกที่อยู่ในนิวเคลียสเท่าเดิมเพราะฉะนั้นค่ะมันจะเกิดการบดบังของอิเล็กตรอนทำให้นิวเคลียสดึงดูดอิเล็กตรอนได้น้อยลงนะคะขนาดหรืออาณาเขตมันก็เลยใหญ่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นไอออนลบค่ะจะมีขนาดใหญ่กว่า ขนาดของอะตอมนะคะ สมบัติที่สองที่สำคัญมากเลยนะคะก็คือพลังงาน ionization นะคะหรือเราเรียกสั้นๆว่าค่า ไอ อี นะคะพลังงาน ไอ อี พลังงาน ionization ค่ะจะหมายถึงพลังงานที่เราให้เข้าไปค่ะเพื่อจะดึงอิเล็กตรอนออกจากอะตอมแล้วกลายเป็นไอออนบวก นะคะในสภาวะแก๊ส นะคะโดยปกติค่ะค่า ไอ อี นะคะจะแปรผกผันกับขนาดของอะตอม นะคะนั่นหมายความว่าอะตอมขนาดเล็กนะคะจะมีแรงดึงดูดระหว่างโปรตอนกับอิเล็กตรอนสูงค่า ไอ อี ก็จะ สูง แต่ถ้าเป็นอะตอมขนาดใหญ่ค่ะแรงดึงดูดระหว่างโปรตอนกับอิเล็กตรอนก็น้อยลงนะคะค่า ไอ อี ก็จะต่ำค่ะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยค่ะค่า ไอ อี แนวโน้มของค่า ไอ อี ค่ะก็จะตรงกันข้ามกับแนวโน้มของขนาดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามหมู่ค่ะขนาดเล็กค่า ไอ อี จะต้องสูงนะคะขนาดใหญ่ค่า ไอ อี ต่ำนะคะ ถ้าจากซ้ายไปขวาเหมือนกันค่ะขนาดใหญ่ค่า ไอ อี ต่ำนะคะขนาดเล็กค่า ไอ อี สูง นะคะ อย่างที่ครูบอกค่ะค่า ไอ อี มีความสำคัญเพราะว่าค่า ไอ อี นี้ใช้บอกความว่องไวของโลหะค่ะเนื่องจากโลหะเวลามันเกิดปฏิกิริยามันจะต้องมีการให้อิเล็กตรอนออกไป นะคะเพราะฉะนั้นโลหะอันไหนที่มี ไอ อี ต่ำนะคะจะถือว่าเป็นโลหะที่มีความว่องไวค่ะเพราะว่าเราให้พลังงานไปนิดเดียวค่ะโลหะนั้นก็สามารถเกิดอิเล็กเอ่อเกิดปฏิกิริยานะคะแล้วก็ เกิดเป็นไอออนบวกได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่า ไอ อี สูงค่ะแสดงว่าเป็นโลหะที่ไม่ว่องไวนะคะ เนื่องจากอะตอมนะคะมีหลายอิเล็กตรอนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วค่า ไอ อี ค่ะก็จะมีหลายลำดับนะคะโดยที่ค่า ไอ อี แต่ละลำดับก็จะหมายถึงการดึงอิเล็กตรอนออกไปทีละตัวนะคะเช่นค่า ไอ อี หนึ่ง ก็จะหมายถึงเป็นพลังงานที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอนตัวแรกออกไปนะคะค่า ไอ อี สอง ก็จะหมายถึงพลังงานที่ดึงอิเล็กตรอนตัวที่สองและตัวที่สามออกไปเรื่อยๆนะคะ โดยปกติค่ะค่า ไอ อี ลำดับที่หนึ่งค่ะจะมีค่าต่ำที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าถือว่าเป็นการดึงอิเล็กตรอนจากออกจากอะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้าก็จะใช้พลังงานไม่สูงมากนะคะแต่ว่าถ้าเป็น ไอ อี สอง ไอ อี สาม เราจะพบว่ามันจะมีพลังงานสูงขึ้นตามลำดับเพราะว่า ลำดับถัดไปเนี่ยมันจะเป็นการดึงอิเล็กตรอนออกจากประจุบวกแล้วมันก็จะยากขึ้นนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเราพิจารณาค่า ไอ อี ในแต่ละลำดับนะคะเราจะพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ค่า ไอ อี เปลี่ยนไป มากขึ้นนะคะเปลี่ยนไปอย่างมากนะคะนั่นหมายความว่ามีการเปลี่ยนชั้นระดับพลังงานนะคะเราสามารถใช้ตรงนี้เนี่ยทำนาย ได้ว่าธาตุนั้นอยู่ในหมู่ใด อ่ะครูยกตัวอย่างนะคะเช่น โซเดียมค่ะ โซเดียมเนี่ยนะคะ สิบเอ็ดตัวอิเล็กตรอนสิบเอ็ดตัวถ้าเราจัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียมนะคะเราก็จะได้เป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส หนึ่ง นะคะเราจะพบว่าค่า ไอ อี ของโซเดียมเนี่ยนะคะ ไอ อี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบแปด แต่ ไอ อี สอง ท่านสังเกตไหมคะมีค่าอยู่ที่ สี่พัน กว่าโอ้โหเด้งขึ้นไป สิบ เท่าเลยแสดงว่าหลังจากที่ดึงอิเล็กตรอนตัวแรกออกไปแล้วดึงอิเล็กตรอนตัวแรกออกไปแล้วนะคะแสดงว่ามันมีความไอออนที่เกิดขึ้นมีความเสถียรมากๆมีความเสถียรมากๆเพราะว่าดึงอิเล็กตรอนตัวถัดไปต้องใช้พลังงานสูงมากนะคะเราเลยทำนายได้ว่าโอเคโซเดียมเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ที่หนึ่งนะคะ อ่ะหรืออย่างอลูมิเนียมค่ะอลูมิเนียม วาเลนซ์อิเล็กตรอนสามตัววาเลนซ์อิเล็กตรอนสามตัวหมู่ที่สามนะคะเราจะสังเกตว่า เราจะสังเกตว่านะคะค่า ไอ อี ลำดับที่สี่ของอลูมิเนียมจะมีค่าห่างจากค่า ไอ อี ลำดับที่สามของอลูมิเนียมมากเพราะว่าหลังจากดึงออกไปแล้วสามตัวนะคะอลูมิเนียมกลายเป็นไอออนที่เสถียรเพราะฉะนั้นในการดึงตัวที่สี่ค่ะก็จะต้องใช้พลังงานสูงมากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ คราวนี้มีอีกประเด็นหนึ่งสำหรับ ไอ อี ค่ะอย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะคะว่าค่า ไอ อี เนี่ยมันมีแนวโน้มตรงข้ามกับขนาดนะคะตรงข้ามกับขนาดแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้านักศึกษาพิจารณาถึง ผลการทดลองค่า ไอ อี แล้วจะพบว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นซะทุกอะตอมนะคะครูยกตัวอย่างเช่นเอาไนโตรเจนกับออกซิเจนละกันนะคะไนโตรเจนกับออกซิเจนถ้าเราพิจารณาขนาดค่ะไนโตรเจนกับออกซิเจน ใครใหญ่ใครเล็ก อ่ะไนโตรเจนอยู่ที่ ตรงนี้นะคะนี่คือไนโตรเจนอันนี้คือออกซิเจนเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาเนี่ยขนาดไนโตรเจนใหญ่กว่าออกซิเจน ใช่ไหมคะไนโตรเจนใหญ่กว่าออกซิเจนนั่นหมายความว่าถ้าเป็นไปตามปกติ ไอ อี ของไนโตรเจนควรจะน้อยกว่าออกซิเจน ใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงค่ะจากการทำการทดลองมาแล้วพบว่าค่า ไอ อี ของไนโตรเจนสูงกว่าออกซิเจนถามว่าเพราะอะไร เรากลับไปที่ดูเอ่อเรากลับไปดูที่การจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะเราจะพบว่าเมื่อเราพิจารณาการจัดเรียงอิเล็กตรอนของไนโตรเจนนะคะเราจะพบว่าไนโตรเจนเนี่ยมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบ half fill ค่ะเป็นแบบบรรจุครึ่งซึ่งครูบอกแล้วบรรจุครึ่งแล้วเป็นยังไงมันจะทำให้เสถียรกว่าปกตินะคะอันนี้คือเป็นการบรรจุครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นจะเสถียรกว่าปกติทำให้พอเสถียรแล้วค่า ไอ อี ก็เลยสูงขึ้นนะคะะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่นักศึกษาดูแล้วว่าค่า ไอ อี มันไม่เป็นไปตาม ไม่ไม่ได้ตรงข้ามกับขนาดนะคะให้นักศึกษากลับมาเช็คที่การจัดเรียงอิเล็กตรอนว่ามันเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบบรรจุครึ่งหรือบรรจุเต็มหรือไม่นะคะ สมบัติอันที่สามค่ะเป็นเรื่องของ electronegativity นะคะหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าค่า อี เอ็น นะคะค่า อี เอ็น เนี่ยเป็นตัวเลขที่บอกถึงความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนจากภายนอกเข้าหาอะตอม ดึงดูดอิเล็กตรอนจากภายนอกเข้าหาอะตอมนะคะเพราะฉะนั้นค่า อี เอ็น ค่ะจะแปรผกผันกับขนาดของอะตอม นะคะพูดง่ายๆถ้าอะตอมของเรามีขนาดเล็ก จะดึงดูดอิเล็กตรอนจากข้างนอกได้ดี จะมีค่า อี เอ็น สูง นะคะถ้าอะตอมของเรามีขนาดใหญ่ค่ะจะดึงดูดอิเล็กตรอนจากข้างนอกไม่ดี อี เอ็น จะมีค่าน้อยนะคะ อี เอ็น มีความสำคัญนะคะเพราะว่าใช้ในการบอกความว่องไวของอโลหะค่ะเนื่องจากธาตุอโลหะเนี่ยเวลาเกิดปฏิกิริยามันจะมีการให้อิเล็กตรอนนะคะเพราะฉะนั้นสารใดก็ตามหรือธาตุใดก็ตามที่มีค่า อี เอ็น ต่ำค่ะเราจะถือว่าเป็นอะโลหะที่ไม่ว่องไว คือไม่ชอบดึงดูดอิเล็กตรอนไม่ว่องไว แต่ถ้าเกิดเป็นอะโลหะที่มี อี เอ็น สูงนะคะเราจะถือว่าเป็นอะโลหะที่มีความว่องไวชอบดึงดูดอิเล็กตรอนชอบเกิดประจุลบนั่นเองนะคะ ถ้าพิจารณาจากภาพที่เราให้มานะคะนักศึกษานักศึกษาจะสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าธาตุหมู่แปดค่ะ ธาตุหมู่แปดหรือที่เราเรียกว่า noble gas หรือแก๊สเฉื่อยนี่แหละเป็นธาตุที่ไม่มีค่า อี เอ็น เพราะอะไร เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าธาตุหมู่แปดค่ะเขามีวาเลนซ์อิเล็กตรอนครบแล้วแปดตัวครบตามกฎออกเตตเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องการอิเล็กตรอนจากภายนอกแล้วนะคะเขาก็จะไม่มีค่า อี เอ็น จะมียกเว้นอยู่แค่ตัวเดียวก็คือซีนอนนะคะซีนอนเนี่ยเป็นธาตุหมู่แปดที่มีค่า อี เอ็น อยู่ที่ สองจุดหก เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าซีนอนเนี่ยนะคะเป็นอะตอมของธาตุหมู่แปด อะตอมเดียวที่สามารถเกิดเป็นสารประกอบได้สารประกอบประเภทต่างๆได้นะคะ สมบัติถัดไปนะคะเป็นเรื่องของสัมพัทธภาคอิเล็กตรอนค่ะ หรือที่เราเรียกว่า electron affinity นะคะ ใช้สัญลักษณ์คือ อี เอ ค่ะนะคะ electron affinity ค่ะคือพลังงานนะคะ พลังงานอะไร เป็นพลังงานที่คายออกมาค่ะ เมื่ออะตอมของเรารับอิเล็กตรอนในสภาวะแก๊สนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนกรณีของโลหะค่ะ เขารับอิเล็กตรอนได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นพวกโลหะค่ะ จะมีค่า อี เอ ค่อนข้างต่ำนะคะ ในขณะที่อโลหะค่ะ อโลหะเนี่ยรับอิเล็กตรอนได้ดี เพราะฉะนั้นพวกอโลหะจะมีค่า อี เอ สูงนะคะ ในขณะที่ noble gas ค่ะ หรือพวกแก๊สเฉื่อยค่ะ พวกนี้มักจะไม่รับอิเล็กตรอนนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยจะมีค่า อี เอ ติดลบค่ะ เพราะฉะนั้นตารางนี้ค่ะเป็นตารางสรุปนะคะ แนวโน้มทั้งหมดเลยของสมบัติของธาตุตามตารางธาตุนะคะะมีตัวอย่างให้ลองทำด้วยนะคะ นักศึกษาลองลองทำดูอ่ะครูลองทำสักตัวหนึ่งก็ได้ ฟอสฟอรัสกับซัลเฟอร์นะคะ ฟอสฟอรัสกับซัลเฟอร์ ฟอสฟอรัสอยู่ที่ไหนคะ ฟอสฟอรัสหมู่ห้านะคะ หมู่ห้า อ่ะฟอสฟอรัสอยู่ประมาณนี้นะคะซัลเฟอร์หมู่หก ซัลเฟอร์หมู่หก เพราะฉะนั้นถ้าเราดูขนาดนะคะ ขนาดของใครมากกว่าน้อยกว่าใส่เครื่องหมายเลย นะคะ ขนาดของฟอสฟอรัส ใหญ่กว่าซัลเฟอร์นะคะ ค่า ไอ อี ค่ะ ค่า ไอ อี อ่ะถ้าเป็นไปตามแนวโน้ม ไอ อี ของฟอสฟอรัสควรจะน้อยกว่าซัลเฟอร์ถูกไหมคะ เพราะว่ามันตรงข้ามกับขนาดนะคะ แต่เนื่องจากว่าฟอสฟอรัสมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เสถียรกว่าซัลเฟอร์นะคะ อันนี้เราไปเช็คเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะอ่าเราไปเช็คการจัดเรียงอิเล็กตรอน นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าฟอสฟอรัสมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่เสถียรกว่าซัลเฟอร์นะคะ เพราะฉะนั้นฟอสฟอรัสจะมีค่า ไอ อี สูงกว่าซัลเฟอร์นะคะ ส่วน อี เอ็น ก็เป็นไปตามแนวโน้มปกตินะคะ มี อี เอ็น น้อยกว่า นะคะ แล้วก็ความว่องไว ฟอสฟอรัสกับซัลเฟอร์เป็นอโลหะ ความว่องไวต้องดูที่อะไร ดูที่ค่า อี เอ็น นะคะ เพราะฉะนั้น อี เอ็น ใคร อี เอ็น สูง คนนั้นก็ว่องไวกว่า เพราะฉะนั้นความว่องไวคืออะไรคะ คือเครื่องหมายนี้ นะคะ อีกอันนึงลองให้ไปทำดูนะคะ แล้วลองอลองพิจารณาดูจากตารางสรุปก็ได้นะคะ สำหรับบทของโครงสร้างอะตอมและสมบัติของธาตุตามตารางธาตุก็จะมีแค่นี้นะคะสำหรับบทต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพันธะเคมี สวัสดีค่ะ